ไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ถูกแชะภาพระหว่างเดินเล่นชิลๆที่แหล่งที่เซเลบฮอลลีวูดชอบไปเดินเล่นกันอย่าง matsuhisa beverly hills โดยลิซ่าแต่งตัวสบายๆในเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนสวยปังออร่ากระฉูดมาแต่ไกล สำหรับลิซ่าและสาวๆ BLACKPINK อยู่ระหว่างการแสดงคอนเสิร์ต BORNPINK WORLDTOUR ENCORE ในหลายเมืองของสหรัฐอเมริกา ไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ถูกแชะภาพระหว่างเดินเล่นชิลๆที่แหล่งที่เซเลบฮอลลีวูดชอบไปเดินเล่นกันอย่าง matsuhisa beverly hills โดยลิซ่าแต่งตัวสบายๆในเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนสวยปังออร่ากระฉูดมาแต่ไกล สำหรับลิซ่าและสาวๆ BLACKPINK อยู่ระหว่างการแสดงคอนเสิร์ต BORNPINK WORLDTOUR ENCORE ในหลายเมืองของสหรัฐอเมริกา